เอางี้ตัวถ่วงวงเขานะเล่นเพลงนี้พี่ตุ้มโซโล่ไม่ได้โอ้โหนี่อ้าววงเขาเล่นได้หมดแล้วไม่เรารู้สึกว่าไงเรารู้สึกไม่ได้แล้ววงเพลงไม่ได้ เบสยังไงเล่นผิดผิดปุ๊บนักร้องเริ่มเป็นไงพอเบสผิดปุ๊บนักร้องเริ่มไงงงพี่ใช่ไหม
อืม
แกะยังต้องไปฝึกมาเหมือนที่ครูบอกอะ ว่า pick เหล็กก็ไม่ใช้กันไม่ต้องใช้ pick เหล็ก pick เหล็กยิ่งลกยิ่งกุ๊กกักกุ๊กกักไปใหญ่เลย
ไหนดูสิขอดู pick เหล็กดิ
แล้ว
ครูไม่เคยใช้เลย
มือกลองอ่ะ
pick เหล็กอะ
มือกลองนี่เป็นเครื่องดนตรีมันที่สุดเพราะนั้นหน้าตาให้มันแบบสนุกสนานหน่อย ไม่ใช่
pick เหล็กเลยอะ
อย่างเดียวได้ไงมันต้องสนุกสนานด้วยส่งเพื่อนกุ้งกังกุ้งกังอะไรส่งเพื่อนให้เพื่อนเล่น
ใส่อารมณ์
ตั้งสติค่ะ
ง่ายๆ
หน้าตาให้มันมีความหื่นกระหายหน่อย
เบ็ดมันเกือบละ
นั่นเนี่ยจริงๆนะเบสกับไอ้กระเดื่องที่เขาเหยียบมันต้องสัมพันธ์กัน ต้องฟัง เบสต้องฟังเยอะทำการบ้านเยอะๆกลองนี่พอใช้ได้แล้ว กีตาร์ให้เอฟเฟกต์เสียงไม่ดังกุ๊กก๊อกกุ๊กก๊อกเต็มไปหมดเลยแล้วคราวนี้มือเราต้องปิดยังไงมือซ้ายมือขวา pick มันต้องเล่น up and down pick ขึ้น pick ลงตลอดเพลงที่มันเล่นเร็วๆแกไม่งี้ตลอดเลยเหรอ ใช่ไหมเรามีดีดขึ้นดีดลงดีดขึ้นดีดลงอย่างนี้ก็ เหมือนกีตาร์คอร์ดไม่เป็นไร เพราะมึงก็มีก็ได้ อ่ะวันไหนพร้อมบอก